พนมมือขึ้น เดี๋ยวพนมมือขึ้นเยวฮารีพนมมือขึ้น พนมมือขึ้นครับเดี๋ยวพนม put your hand together พนมมือขึ้น พนมมือขึ้นมองไปหาคุณอาสวัสดีค่ะสวยๆหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ อันนี้คือกลุ่มที่3วันนี้เด็กๆจะมาทำภูเขาไฟ
ว้า
ลาวา มาดูนะคะว่าอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างโอ้ยก่อนถึงอุปกรณ์เรามาดูก่อนสมาชิกมีใครบ้าง ชื่ออะไรคะ ชื่อปัญญาค่ะ ชื่ออะไรครับ
อาเต้ค่ะ
โอเคครับ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรครับ
เสื้อสีคะ
โอ้เก่งมากเลยชื่ออะไรคะ ชื่อน้องพิมพ์ค่ะ What is your name? What is your name?
ไปมา
My name is Yeo. ชื่ออะไรคะ อันนี้อะไรคะเด็กๆ อันนี้อะไรคะ
แล้วก็ใส่ชู
อันนี้อะไรคะ น้ำส้มสายชู อันนี้อะไรเอ่ย
ที่สมอาหาร
อะไรคะ
สีโลอาหาร
สีผสมอาหาร และนี่อะไรเอ่ย
โรจาสีเขียว
นี่อะไรคะ น้ำยาล้าง
จา
จาน น้ำยาล้างจานนะคะ และขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
ลาวา
เบกกิ้งโซดา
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 พูดพร้อมกันเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
นี่คือเบกกิ้งโซดานะคะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวนะอันนี้เป็นแก้วเทอะไรก่อนคะ
เทนะอันนี้
อะไรคืออันนี้อันนี้คืออะไร น้ำอะไร
น้ำใส่ชู
น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูลงไปก่อน
โอ้ยใหญ่มาก
เทน้ำส้มสายชูลงไป เอาสีอะไรคะกลุ่มนี้เอาสีอะไรคะ
ทีนี้
เอาสีเหลือง เอาสีเหลืองบ้าง เอาสีเหลืองบ้าง ให้เยอะเป็นคนเทสีเหลืองลงไป ว้า
หมดเลยอันนี้ชื่ออเวน
ว เลย ต่อไป อันนี้คือ น้ำยาล้าง
จา
จาน
น
เทน้ำยาลงล้างจานลงไป เด็กๆสังเกตนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จะเท เบกกิ้งโซดาลงไป
สังเกตและ คุณครูจะคนก่อนและลองจินตนาการดูนะ
อันนี้คนเยอะ
ว่าภูเขาไฟลาวานั้นมันเป็นยังไง
แล้วขอให้หนูเท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้หนูเท
ก่อนที่เราจะเท
หนูเท
ใส่เบกกิ้งโซดาก่อน เดี๋ยวนะอาคินใส่เบกกิ้งเดี๋ยวอาคิน ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป เอาให้ตรงถูกปล่องเลยนะ มันเยอะเกินไป ต่อไปเดี๋ยว ต่อไปให้ข้าวกล้องทำบ้างข้าวกล้องใส่เบกกิ้งโซดา
ไม่กินรัดเอลโซดา
น้อง อันนี้ปล่องมันเล็กไง ปล่องมันเล็กมันใส่ยาก
ฉัน
โอเคต่อไป ออตี้ ต่อไปน้องออดี้ครับใส่เบกกิ้งโซดาลงไปครับใส่ลงมาในกล่องนี้ เนี่ยค่ะหยิบช้อนตักเบกกิ้งโซดาลงไปใส่ในกล่องภูเขาไฟครับ
โนบาสิ
ต่อไปน้องปัญญาทำบ้างให้ปัญญาทำบ้างเอาปัญญาเท เยล ฮารี่คะ ฮารี่ต่อไปให้ฮารี่ทำบ้างให้ฮารี่ทำบ้าง ใส่ลงไปเลย
พี่จะเอาเยอะสิ
ต่อไปให้น้องครีมบ้างค่ะให้น้องครีมทำบ้าง
โอ้ยโอ้ยจ้า
เดี๋ยวคุณครูใส่ให้เพิ่มเอามือออกค่ะ ไหนใครจะเป็นคนเทคะ
หนู
ไหนใครจะเป็นคนเท โอ้เทได้แค่คนเดียวให้เข้ากล้องให้เข้ากล้องเท เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเข้ากล้องนะ มองนะคะ ดูนะคะออกแล้วยัง อุ้ยมันกำลังขึ้นมาแล้วว้าวสีอะไรคะเด็กๆสีอะไรคะ
สีเหลือ ง สีเหลือง
โอ้โห สวยไหมคะ สวยไหมคะนี่มันออกมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะสวยไหมคะ
สวย สวย
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกลุ่มที่3บ๊ายบาย